Prepare to attack.
เออเห็นอยู่ สีชมพู
เป็นเปิด loot box ทุกครั้งไหมอะว่าดองไว้อยู่อันนี้ดองไว้อยู่ใช่ไหม
ดองไว้อยู่
What a bunch of misfits and freaks we got here. I love it.
เฟรมเอาเมอร์ซี่ทองดีกว่านะสวยกว่าว่ะเขาว่า หรือว่าจะเอา skin ทองเหรอ
เออซี่ทองคืออะไร
เมอร์ซี่ทองร่างสีร่างน้ำเงินอะ skin น้ำเงินอะแต่ว่าตัวมันเป็นสีทองมันเป็นเมอร์ซี่ร่างนี้แหละ แต่มันเป็นสีทองโคตรสวย
อยากเห็นอะ ไปเปิดดู
Keep an eye on your health and call for me
เพราะมันสวยกว่า skin ทองอีกอะ
เขามีเงินเท่าไหร่อะดูตรงไหน อุ้ย อุ้ย
อีทอมตาย โอ้ยอีทอมมันตายกูด้วย
เอ้า
The objective is
เฮ้ยเราไม่มีตัวเข้าไป
อ้าวชิบหาย กูนึกว่ากูเปิดสวย เฟรมนี่เฟรม
My arrow finds its mark. Thank you.
เฟรมลองไป
ไม่คีตาย
ตาย
เฟรมอยู่ไหนฮิวหน่อย ที่หลบไว้เดี๋ยวมาให้ฮิว
ตาย ขึ้นมาเต็ม
ไป
อุ้ยอุ้ยพิเตอร์
ตาย ฟันช่วยอยู่ โหแม่ง ตายแล้วตายแล้ว
เฟรมตีไปโดนเขา
There's still fight in me yet.
โหกูมาไกลเกิน บ้านเกิดมัน
จังแรดมาว่ะ
โอ้มันกดอันติเข้า
อุ้ยอุ้ย มันเขาเจอ
กำลังเข้าไปกำลังเข้าไป แข็งใจไว้ เออมาแล้ว
โอ้โหกูโดนตีมันสวนเหมือนกัน ไลฮาร์ดมันก็ตีเหมือนกัน
Just a little bit longer.
เปรมมีตีปะ เปรมไม่ต้องเข้าเปรมรองนั้นไม่ต้องเข้า รอแถวนั้นแหละ
ดึงกูไม่เคยโดนเลยบุชเชิญ
รอรอรอ รอรอรอมาแล้วมาแล้ว เปรมไปไหนวะเปรมอยู่ไหน
ปีศาจตาย
ตายแล้ว
เปรมตายเหรอ
ไม่ตายไม่ตาย ไม่เขาถามว่านายตายเหรอ
ไป ยึดไว้ยึดไว้
ไลฮาร์ดมาเปรมรอ
เอานายไปไหนแล้ว เขาอยู่นี่นะ
โอ้มันแรงเว้ยจังแรก
อยู่ในนั้นแหละ
คนยิงแม่นๆนี่เก่ง
ลูกว่ะ
เฮ้ย ช่วยหน่อย
กูโดนจับว่ะ
ตายแล้ว
อ๋อคิดว่าจะตาย บอมมาว่ะ
หลังๆมาเรายังไม่แพ้เราแพ้ตอนไหนวะเรายังไม่แพ้เลยใช่ไหมวะ
It is time to act.
เราแพ้ล่าสุดเกมไหนวะเนี่ย
อืมใช่ แพ้เราแพ้แค่ไอ้แบบเนี้ยแหละแต่เราแพ้โดนมันเอาไปรอบนึง
Patching you up.
แต่หมายถึงเกมแพ้
ใช่หรอเราไม่เคยแพ้หรอเคยดิ
มีแพ้รอบนึงดีฟีทรอบนึง
เออ ที่หลังเรานับได้ไหมเวลาเราเริ่มเล่นกันวันไหนอะ นับหน่อยนะว่าเรา ชนะกี่เกมแพ้กี่เกม นับแพ้ก็ได้มั้งเราน่าจะชนะมากกว่ามั้งหรือเปล่า น่าจะ เฮ้ยโดนช็อตโดน
ตายไอ้เหี้ยไม่รู้เล่นไหน
อุ้ยลิงช็อต
มามันช็อตด้วยกันไอ้ห่า
เอา
เออช็อตโดนหมด
โอ้โห ดูมันรุมกูดิ กูเจ็บ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดน อุ้ยเหยียบหน่อย
โอ้โหมีฮิวอีก ตายตาย
นะ
แป๊บแป๊บกำลังไป
ไม่มีเลือดว่ะ เลือดกูเหลือ4กูจะตายแล้ว
I feel like a new man.
ไปฮิวหน่อย
ตายดีว่า โอ้โอ้อีสานอีสาน
คาร์บอยเป็น
เข้ามาแล้ว ข้าจะปกป้องเจ้าเอง
เออ
โดน
<laughs> ตายห่า
ตายแล้ว ไอ้ลิงมันช็อต
ตายไปกับกู
โอ้ยเหี้ยเมอร์ซี่ เอาเทติดแถบใคร
นี่คืนแล้วเหรอมีติเป็นตามมา
ระวังฟาร่าด้วย เปมขอฮิวหน่อยเปม ระวังมันมาจากฝั่งนู้น เมอร์ซี่ตาย กระโดดมาเปมฮิวเขาเหลือ35ถอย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  นายกูอ้อมมากับมึงนะมึงมีอติเหรอหรือยังไง
อืม
แต่กูไม่มี
มีติอะ โดนสี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูโดนตบ
ตายหนึ่ง ตายสอง
โอ้ยกูแพ้ลิงกูแพ้ลิง
ใจเย็นว่ะ
อีสานอีสาน สวยสวย
อีสานตาย
โอ้โห
เลือดกูเหลือ70ตายแล้ว
ไม่ตายเสียดายวะแต่สวยอยู่นะ เรายื้อได้โคตรนานเราฆ่าได้หลายตัวมากช็อตเอ้าเฮ้ยเฟรมมาเฟรมมา สวยสวยสวย
เฮ้ยเป็นสี่ว่ะเอาเรื่อง เอาสี่อย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ย Tracer ต้องมาวะ เป็นลอง Tracer นะโคตรปวด
เปรมไปฮิวไอ้น้องเปรมฮิว
เฮ้ยไม่ต้องตามมาไม่ต้องตามมามันไปกูโยนเอาตาย
โอ้ยโอ้ยรอนายเขาต้องอยู่ ช่วยด้วย
โอ้มันเข้ามาพร้อมกันมาก
โอ้ยตาย
อ้อมอ้อม
มีสิทธิ์เสีย
เสียแล้วกูอยู่ให้คนเดียวเอง
ตายสอง มาแล้วกูมาแล้ว ยึดอยู่กูอยู่ใน site กูอยู่ใน site
โอ้โหกูตาย
ไหนไอ้นี่วะ
ระเบิด ระเบิดเอเซอร์
This is not over.
เฮ้ยยัง
ชนะแล้วมั้ง
นิดเดียว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้าเหี้ย
ลิงลิง
ลิงว่ะ
โอ้ยเขาตกลิงตก
โอ้โหตีกูเฟล
โอ้ยถ้าจะยื้อกันขนาดนี้นะ
เลเซอร์จะตายแล้วเพื่อน เลเซอร์จะตายแล้ว
โอ้กูกำลังเข้าไป
ตาย
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วโอ้ลิงโอ้เข้ามาเจอลิงกูยอม เสือกเข้ามาเจอลิงดู ไม่น่าเข้าเลยวะ
เอาสิ อีสาน
ไหน
เปรมยูเขาทีไปเปรมตามมาเปรม
มัน overtime แล้ววะ
เหยียบทันเหยียบทัน เปรมยิง
โอ้ยลิงเยอะเยอะ
ตายตายตัวข้างนอกตาย
โอ้เขาตาย
เออเออเออ
ตาย
โอ้ยเฮีย
ซับตาย
เป็นมิวเขาหน่อยเป็นมิวเขาหน่อย
โอ้โห ตายแล้วมึง
โอ้ย
เออ
เทเซอร์อะ
วะ จะดิ ขอฝาโอ้ตาย
อุ้ยเทเซอร์
99แล้วเป็น overtime มันด้วยนะเราต้องยึดเป็นของเราก่อนนะตอนเนี้ย
กูตาย
เอ้ยไหลไหลไหล
โอ้ย
เรียบร้อย เรียบร้อยจบแล้ว
There's still fight in me yet.
โคตร เหี้ยตูดเปียก
You seem well.
Genji is with you.
เออ
I live for a good fight. Yes!
5, 4, 3,
เมื่อกี้กูมีอันติแต่กูไม่กล้ากด
2, 1.
กลัวกดไปอ่ะ
Round 3. Capture the objective.
อืมเป็นตามมา ไอ้ที่อะไรฮาร์ดอะไรฮาร์ด กับกูไหมล่ะมึงอ่ะ อ้าวเหี้ยเกนจิลากกูอีก กูสาลากมากินคนเดียวแม่ง
โอ้หลัง
ลากกูอีก
The objective is
ป้อม ป้อมพัง ปั๊บตาย
ฮิวอยู่ฮิวอยู่ หลุดหลุด
เฟรมฮิววะ
Not
อยู่
quick about it.
เรียบร้อยมันตาย โอเคได้ ตายฮาร์ดมา ตายไปสัตว์ โอ้โดนสอง
เฮ้ยมันชุบโอ้โหกูถอยเลย
เฮ้ยกูโดนตัน เย็ดเป็ด
โอเค
หกเพลเยอร์ เฟรมมีอันติเฟรมเก็บไว้ก่อน
This is
รอดูจาก
เฮ้ยมันมีป้อมมานะมันมีแบทชั่นมานะบูดีนะ
เยอะลุกแม่ง
ระวังระวังมันมาตั้งบูดี
จะขึ้นมาตั้งข้างบน
อืมลิงลิงไม่ใช่โอ้ยตาย ไม่มีคนเหยียบ
ตายฮาร์ดไอ้เหี้ย
เวลาหาสอง
It's time.
เฮ้ยอีสาน
อืม
โอ้แม่งชุบสวยเลยนะเฮีย
ตัวฟาร์มตาย
ไปหาดวงนะ
ดีมาก เลือดกูเหลือ200เลือดกูเหลือ 50ตาย
ได้อยู่ได้อยู่ ก็คือเกมนี้แม่งเกมวัดด้วยนะเนี่ย
คอมแม่งมันออกโคตรเยอะเลยอะ ฝั่งมันไปเล่นแต่สองคู่ เราตัวยิงมาตัวเดียว
เฟมอยู่ไหนวะขอยิงก่อนมานี่เขามาหาแล้วเขามาหาข้างบน
โอ้โหโดนตี
เออเต็มละ
ใครเหยียบวะ เฮ้ยกูโดนตัน
ตายกูจะ เกิดก่อน
เฮ้ยกูโดน200เฟรมอยู่ไหน เฟรมมาอยู่นี่เฟรมมาอยู่นี่
เฮ้ยมันยึดอยู่มันยึดอยู่ กูลงมาแล้ว
โอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ข้างบนโอ้โหกูโดนชน ไอ้เฟรม
แม่งทุบเพื่อนควยโคตรเหี้ย
เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยมันอันติทันตัวติอะไรวะ
เฮ้ยชุบก่อนนี้ เอามันเอาแค่ตัวยิงตัวเดียวไอ้เหี้ย มันเอาอีสานตัวเดียว ถ้ามันยิงมาตรงกลางอ่ะฝั่งนี้ได้หมดเลย เก็บมันติวะ ช็อตเดียวขอช็อตหนึ่งสวยๆเลยเฟรมเข้าไปเหยียบก่อนเข้าไปเหยียบก่อน แล้วมันเขาอยู่หลัง
อืมอุด ไอ้เหี้ยกูเจอ
ช่วยยิงอยู่
เฮ้ยมีกูเหยียบอยู่คนเดียวนะเพื่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กูโดนอะไรวะเฟรมทุบดิ
เฮ้ย
ทุบเลย ทันละ ไม่ทันว่ะ
เรายึดขึ้นอยู่เรายึดขึ้นอยู่โอ้99ต่อ99ไอ้เหี้ย สวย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 
อยู่ได้ละได้ละ
สวย
โดนไอ้ซาเสร็จกูจบอันติกูสวยสุดไอ้เหี้ยมันดันไม่ได้ ไอ้ที่สามตัวกำลังเข้ามากูตันเลยปึ๊บเข้าไม่ได้ โคตรเจ๋ง
นี่คือมึงไล่ทุบอย่างเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย อุ้ยทีมเราหมดว่ะ
หิว
อะไรวะกูดิวะอู
เท่าไหร่วะน่า
้ กูฆ่าตั้งเยอะมึงดูดิ ดูตั้งเท่าไหร่
เฮ้ยเขาได้หมื่นแล้ว 19,000
ไอ้เหี้ยคนเดียวก็ไม่ให้กู
นิว19,000หรอ
ไอ้น็อต
เออฮิว19,000
กูฆ่า53ตาย15
1,900นะ
ไหนค่า
damage 17,000
39เอง
มึงฆ่าอะไรวะ
ใช่ไหมอันแรกใช่ไหม39อ่ะ
น็อต